สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นั่นหมายความว่าไพ่มีอะไรบางอย่างอยากที่จะบอกคุณอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยว่าหนนี้ไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างเกี่ยวกับอนาคตที่คุณกำลังจะเจอในเรื่องราวของความรัก ถ้าท่านใดรู้สึกคลิปนี้เป็นของคุณอยากรู้เหลือเกินว่าไพ่อยากจะบอกอะไร กดยอมรับด้วยพลังงานบวกไปต่อได้เลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจน้องนางฟ้าความรักนางฟ้าประจำตัวคุณนะคะ พลังงานค่อนข้างที่จะดีนะคะ รีวิวก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ค่าเช่าบูชาราคาเช่าบูชาก็สบายๆด้วยนะคะ รอบใหม่มาแล้ว ถ้าสนใจนะคะ คลิกไปที่ลิงก์ Instagram นะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ ก็นานนะกว่าจะมาทีหนึ่งอาจารย์สันก็เลยรีบ แจ้งให้ทราบในหลายๆคลิปนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ นำเข้ามาค่อนข้างที่จะหายากที่จะสวยๆของเราสวยตรงปกทุกองค์ รวมถึงลงพลังให้ตามชื่อนามสกุลนะคะ เพราะเป็นนางฟ้าประจำตัวคุณ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีตามแบบตะวันตกดั้งเดิม ติดต่อแอดมินที่ LINE แอดนะคะ สอบถามค่าครูแล้วก็ตารางวันเวลาได้เลยนะ ตอนนี้มีปรับเพิ่มตารางค่าครูให้เลือกหลากหลายมากขึ้น เพราะรู้สึกสนุกนะคะ ตั้งแต่เปิดมาก็ไม่นานหรอกแต่มีความสุขที่ได้คุยกับครอบครัวเรา ถ้าปิดอีกทีหนนี้ก็ไม่เปิดแล้วละจ้า <laughs> นะรีบๆหน่อยละกันเนาะเอาล่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ขอบพระคุณจากใจที่ support channel เราเรื่อยมาเดี๋ยวดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณหนนี้มีอะไรที่ไพ่อยากที่จะบอกคุณบ้างนะ เดี๋ยวเราเลือกให้ครบก่อน ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะหนนี้เดี๋ยวมาเช็คกันเลย ไหนแล้วว้าว Judgment ชีวิตมาพร้อมการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไพ่5ดาบมีการจะต้องตัดปิดจบบางสิ่งเพื่อที่จะเริ่มบางสิ่งใหม่ๆในเร็วๆวันนี้นะคะ โอเค มีใครบางคนจะเดินทางมาหาคุณหรือคุณกำลังจะเดินทาง ซึ่งค่อนข้างกระทันหันและเกี่ยวเนื่องกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนับจากนี้นะคะ พลังงานด้านหลังสำรับของคุณเป็น2เหรียญนะคะ เอาล่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือคุณจะได้รับโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ พลังงานด้านหลังสำรับเป็น2เหรียญนะคะ สิ่งใหม่ๆที่มันจะเข้ามาในชีวิต2สิ่งแล้วคุณก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้ทั้ง2นะคะเพราะพลังงานไม่ได้บอกให้คุณเลือก <laughs> แต่พลังงานออกมาบอกว่าคุณจะได้ทั้ง2สิ่งนี้ไว้ในกำมือนะคะนั่นหมายความว่าถ้าท่านใดรอคอยเนื้อคู่รอคอยปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของคู่ครองและชีวิตที่สุขสบายปาฏิหาริย์ที่คุณคาดหวังจะเกิดขึ้นจริงไพ่คิงถือถ้วยคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่คู่แท้ที่มีพลังงานของความอบอุ่นอ่อนโยนโรแมนติกแล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเทสายเปย์พร้อมที่จะดูแลคุณ คุณผู้ชายคุณก็จะได้คุณผู้หญิงสายละมุนอบอุ่นอ่อนโยนแข็งแกร่งพึ่งตัวเองได้ไม่อ่อนแอแต่ว่ามีความอ่อนน้อมและให้เกียรติคุณมากๆเขาอาจจะแอบช่วยคุณลับหลังโดยที่คุณไม่รู้อะไรประมาณนี้แม้ว่าคุณไม่ได้ต้องการนะด้วยความเป็นผู้ชายเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้ถูกไหมแต่เธอคนนี้จะพยายามหาทุกวิถีทางหรือทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะ offer คุณดูแลคุณรักและดูแลกันและกันไปจนตลอดชีวิตพลังงานเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกเมษนี่ไพ่5ดาบออกมาเตือนว่าตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกแย่ให้ตัดพลังงานลบทิ้งหรือตอนนี้มีใครบางคนอยู่ในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่ให้รีบตัดคนคนนั้นออกจากชีวิตเพราะว่า Judgment ออกมาบอกว่าชีวิตคุณน่ะจะกลับฟื้นตื่นขึ้นมาใหม่เมื่อคุณตัดอะไรที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตและ High Priestess สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสุภาพสตรีก็จะประทานสิ่งดีๆให้คุณถึง2สิ่งเข้ามาในกำมือนะคะ Two of Swords ก็ยังยืนยันคำเดิมว่า มี2สิ่งอยู่ในมือที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งไพ่ Clarify ออกมาดีมากๆก็คือในเรื่องของเนื้อคู่ของคุณนะคะคุณจะพบเขาอย่างง่ายดายนะคะอาจจะไปในที่ที่คุณเคยไปอยู่บ่อยๆแล้วก็ได้เจอเนื้อคู่หรือถ้าคุณปรารถนาคู่ที่มาจากแดนไกลเพราะว่าไพ่เป็นไม้เท้า8ไม้เท้าคุณก็จะได้เจอคู่จากแดนไกลสมดั่งใจหมายบุคลิกลักษณะหน้าตานะคะสวยหล่อเกินกว่าที่คิดไว้ถ้าเป็นคิงถือถ้วยจำไว้เลยว่าทุกอย่างจะเกินจริงไปหมดแต่มันมีอยู่จริงแล้วมันจะเข้ามาอยู่ในกำมือของคุณแบบจริงๆจังๆ 100% เต็ม ระยะเวลาอยู่ที่หมายเลข8นะคะอาจจะ8วัน8สัปดาห์ขึ้นไปบวกหรือลบหรืออาจจะเกี่ยวเนื่องกับเดือน8ไม่คุณก็เขาดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้าคุณได้เจอเขาในห้วงปีนี้ที่คุณเจอคลิปนี้ ก็คงจะเป็นเดือน 8 ในปีถัดไปที่คุณทั้งคู่จะได้ลั่นระฆังวิวาห์แล้วก็จะได้แต่งงานสมดั่งใจนะคะ ทีนี้ไพ่5ดาบ Clarify the Wheel การตัดบางสิ่งที่ไม่ใช่อะไรที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตคุณนะคะ มันจะส่งผลให้ชีวิตคุณน่ะจะเดินรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด หรือนับจากนี้คุณไม่เคยเชื่อเลยว่าชีวิตคุณจะได้โกอินเตอร์หรือชีวิตคุณจะไปได้ไกลกว่านี้ คุณจะไปได้ไกลค่ะสำคัญว่าต้องตัดอะไรที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตอันนี้เน้นนะคะ เพราะหลายๆท่านที่รับชมคลิปนี้ถ้าคุณยังติดอยู่กับวนลูปคนที่ไม่ใช่ ทุกข์ทรมานใจ ทำยังไงดีออกไม่ได้ ต้องถามตัวเองว่าออกไม่ได้หรือไม่พยายามออกมาให้ได้กันแน่ นะคะ ออกมาให้ได้ค่ะ แล้วมาใช้ชีวิตของเราเอง แล้วคุณจะเปลี่ยนเป็น Wheel of Fortune ทันที ความรัก การงาน การเงิน ชีวิตเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด แบบที่คนที่เคยดูถูกคุณไว้หรือคนรอบข้าง ยอมรับในความสำเร็จของคุณได้เลย ดังนั้นสองสิ่งที่จะเข้ามา มันจะเป็นความรักมาพร้อมกับชีวิตที่มันเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดดเลยนะ มันคือปาฏิหาริย์สองสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับในเร็ววันนี้ตามระยะเวลาที่อาจารย์บอกไว้นะคะ ทีนี้เนื้อคู่ของคุณนะคะ มันมีพลังงานของ High Priestess ดังนั้นคุณไม่ต้องมาแคะอาจารย์สันนะว่าบอกมาเลยสิ เสื้อผ้าหน้าผมเขาเกิดงานเงิน พลัง Manifest บอกอยู่แล้วนี่ คุณอยากได้แบบไหนอะหรือว่าคุณไม่มีเป้าหมายในใจ คุณก็ไม่ได้เจอไงนะคะ คุณมีเป้าหมายในใจหรือยัง ผู้หญิงหรือผู้ชายของคุณน่ะ เขาจะต้องมาจากประเทศไหน เป็นคนไทยหรือต่างชาตินะคะ หน้าตาผิวพรรณผมเขาเป็นยังไง คุณทำอะไรโดยไม่มีเป้าหมายไม่ได้หรอก เพราะคุณจะไม่มีวันถึงฝั่ง และคุณจะไปเก็บเอาขยะเปียกมาไว้ในชีวิตคุณอะนะคะ ดังนั้นพลัง Manifest ออกมาบอกว่าหนนี้เนื้อคู่ของคุณน่ะ เขาจะเข้ามาตามที่คุณขอพร เขียน Dream List บอกให้เขียนก็ต้องเขียนนะที่รัก เพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นเข็มทิศนำทางให้คุณรู้ว่าคุณอยากได้อะไรและไม่อยากได้อะไรนะคะ ถ้าใครไม่เขียนถนัดเห็นภาพชัดในใจเอาก็ทำนะคะ มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ ที่สำคัญที่สุดอ่ะ อัศวินถือไม้เท้าออกมาบอกว่าลงมือทำอย่างเข้มข้นแล้วหรือยัง ถ้าคุณลงมือทำอย่างเข้มข้น ความรักวิ่งเข้าชนคุณแน่ ความร่ำรวยวิ่งเข้าชน ความสุขสบายวิ่งเข้าชนคุณแน่ๆ นับจากนี้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะรวดเร็ว หรือเร็วๆนี้ค่ะ คนที่ใช่คนที่เป็นเนื้อคู่คุณน่ะ พิสูจน์ง่ายๆเลย ถ้าใครกำลังมีตัวเลือกอยู่ เดี๋ยวคนคนนี้จะเดินทางมาหาคุณเร็วกว่าที่คิด ภายใน 8 วันคุณจะได้ข่าวคราวจากเขาว่าเขาจะเดินทางมาหา แล้วเดินมาทางมาหาจริงๆนะ ไม่ได้ติดต่อมอแล้วขอเงินนะเธอ นะ มีสติด้วยนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณแบบที่คุณไม่ต้องเสียอะไรนะคะ มีอย่างเดียวก็คือเตรียมตัวสวยหล่อรอเจอกันนะคะ การออกเดทสานสัมพันธ์จะเป็นไปได้ด้วยดี ทุกอย่างจะราบรื่น และจะมองเห็นอนาคตร่วมกันในภายภาคหน้า ดังนั้น High Priestess Clarify ด้วย4เหรียญคุณจะได้ทุกอย่างไว้ในกำมือของคุณในเร็วๆนี้ ต่อให้คุณไม่เชื่อก็ตาม แต่คุณอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ ถ้าคุณไม่ตัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต ดังนั้นก่อนพิมพ์ก่อนคอมเมนต์อะไรมันออกมาจากหัวสมองของคุณก่อน พิมพ์และคอมเมนต์ดีๆ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในท้ายที่สุดนะคะ 2 ดาบ Clarify ด้วย The Tower สิ่งที่คุณไม่คาดคิดนะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นเร็ว มันจะเข้ามาแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว มันจะเข้ามาในลักษณะที่คุณอาจจะเผลอๆรู้สึกสบายๆอยู่แล้วสิ่งเหล่านั้นน่ะก็เข้ามา ดังนั้นคุณจะต้องปล่อยวางความคาดหวังความกังวลทั้งหมดนะคะ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณปาฏิหาริย์ทั้งสองสิ่งนี้ ทั้งความรักคู่สายเปย์แล้วก็เงินทองเนี่ยนะคะ จะเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิง จงใช้ชีวิตอย่างดีที่สุด มีความสุขกับชีวิตคุณให้มากที่สุด ต่อให้สถานการณ์ตอนนี้ของคุณมันจะดูแย่สักแค่ไหน แต่คุณอาจจะต้องจูนพลังของคุณนะคะ ให้อยู่ในพลัง gratitude attitude ของพลังบวกให้ได้มากที่สุดนะ ไพ่ Hermit ก็ออกมาบอกว่าแรงสำคัญที่สุดนะคะ ที่ได้บุญที่สุดด้วย ที่ประสบความสำเร็จเร็วที่สุดด้วย คือแรงภาวนาแรงอธิษฐานจำไว้นะ ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้ vibration คุณตก มาเจอคลิปนี้คุณโชคดี อาจารย์ซันแนะนำเลยว่าให้สวดมนต์เยอะๆ ใครถนัดสวดคาถาชินบัญชร สวดเช้าค่ำให้ได้เกิน 7 วันนะคะ ใครถนัดสวดทางศาสนาคุณตรงไหนสวด หรือใครถนัดที่จะจูนแบบชนิดไม่ต้องเป็นสวดแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ จูนเพื่อที่จะบอก Universe นะก็บอก Universe ทุกเช้าค่ำได้ว่าคุณปรารถนาอะไร แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้จะปรากฏขึ้นจริงในชีวิตของคุณนะคะ พลังงานหนนี้เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกเมน แล้วก็หลายๆท่านมีเกณฑ์เกี่ยวเนื่องกับการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตนะแบบไม่คาดคิด หลายๆท่านอาจจะแต่งงานรวดเร็วแล้วก็ได้ย้ายที่อยู่แบบงงๆนะคะ แล้วก็ทุกอย่างสำเร็จเร็วแบบไม่คาดคิด มารู้อีกทีก็คืออยู่ต่างประเทศแล้วมีความสุขแล้ว สุขกายสบายใจแล้ว ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเนาะ หรือท่านใดไม่ได้ประสงค์เรื่องการต่างประเทศ ชีวิตคุณก็เปลี่ยนแปลงเร็วมาก อยู่ดีๆจากโสดๆอยู่ก็มีคนมาอยู่ข้างๆ แล้วก็เตรียมที่จะแต่งงานกันแล้วในเร็วๆนี้นะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดังนั้น ตั้งจิตตั้งใจให้มั่นนะคะ แล้วถ้าใครได้รับคำแนะนำไปแล้วหลังจากอ่านการ์ดให้ทำลงมือทำอย่างจริงจังนะคะ จำไว้นะ ตัวคุณเองจะต้องส่งความรักให้ตัวคุณเองเยอะๆก่อน เห็นแก่ตัวเห็นแก่ความรู้สึกตัวเองก่อน แล้วคุณจึงจะได้ ปาฏิหาริย์จะก่อเกิด นอกเหนือจากความเชื่อแล้ว คือการลงมือทำ ทำอย่างเต็มที่ แล้วเดี๋ยวเส้นทางปาฏิหาริย์น่ะ มันจะเข้ามาในชีวิตแบบไม่คาดคิดนะคะ อาจารย์ซันเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาเป็นว่าไพ่อยากจะบอกคุณในคลิปนี้ว่าปาฏิหาริย์2สิ่งกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือ1ความรักเนื้อคู่คู่รักสายเปย์ 2 การเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยแบบไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะคะ อยู่ที่ตัวของคุณและใจของคุณ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจากแองเจิลนะ ขอข้อความจากแองเจิลสำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้หน่อย สัก3ข้อความนะคะ ดูซิว่าแองเจิลมีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ ข้อความแรกเห็นไหม ปล่อยวางความกังวลทั้งหมดค่ะ ให้อภัยตัวเองกับสิ่งที่เราเคยพลาดพลั้งไปที่ผ่านมานะคะ เพราะโชคชะตาเราอ่ะ จะถูกกำหนดเสมอว่าอะไรที่ไม่ใช่อ่ะจะต้องถูกตัดออก ดังนั้นอย่าไปคิดกังวลหรือเสียดายถึงสิ่งเดิมๆนะคะ คำตอบคือ yes นะคะ สิ่งต่างๆทั้งหลายในคลิปนี้จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ และ no ออกมาย้ำเตือนว่าอะไรที่ไม่ใช่ให้ตัดออกจากชีวิตไปซะ นับจากนี้หลังจากจบคลิปนี้ ขอสิ่งใหม่ๆดีๆจงปรากฏ แล้วก็ขอให้ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ทั้งสองสิ่งนี้จงปรากฏแก่คุณโดยพลันทันที พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ